ผักโหมจ้ะพี่น้อง นึ่งปลาใส่ผักโหม ผักโหมทะเลค่ะ ผักโหมทะเลแล้วก็ผักโหมอ่าต้นน้อย ผักโหมแบบคือบ้านเฮาพี่น้องนี่แบบนี้จ้ะต้นน้อยๆนี่ คือบ้านเฮา ผักกาดขาว เดี๋ยวเพิ่นก็ยุบจ้ะ อืม สุกแล้วจ้า สุกแล้วจ้า นึ่งปลาอันนี้ตำแจ่วยายตำใส่อัน ใส่หัวข่าจ้ะพี่น้องหัวข่ากับหัวหอมอ่อน กับบักพริกป่นจ้ะ นี่จ้านึ่งปลาเป็นตาแซ่บป่ะจ้าเห็นบ่ ใส่ผักโหมทะเลแล้วก็ผักโหม ผักอยู่ข้างล่างพี่น้องอันนี้ยายหอมมาหมองทำงานนะจ้ะพี่น้อง เนี่ยหอมมากินหมองทำงานแต่ว่าจะกินให้เบิ่งอยู่ลูกค้าสิมาแล้วพี่น้องแล้วบ่ได้กินให้เบิ่งจ้ะพี่น้องเอ้ยเหลืออีกครึ่งชั่วโมงยายสิฝากกินข้าวจ้ะทำงานจ้ะพี่น้อง ให้เบิ่งซ้ำนี่ละจ้ายั่วๆน้ำลายไหลจ้าเห็นบ่ เจียวเจียวขาหอมหอมพี่น้องแซ่บมากเลยจ้ะเห็นบ่ พริกป่น ยั่วๆจ้า แซ่บ